มีคนคนหนึ่งลักลอบเข้ามาจากเมียนมามองหน้าตาก็เคย ดูอาการเหมือนไม่เป็นอะไรเลยแต่สุดท้ายเป็นโควิดเฉยจะบ้าตายจงจำไว้ถ้าไว้ใจ อาจทำให้เราต้องติด อย่ากาตกจำไว้ จะได้ไม่เสียใจ ต้องป้องกันตัวเราเองใส่แมสต้องใส่แมสมันล้างมือบ่อยครั้ง เว้นระยะยืนนั่งต้องปฏิบัติไว้เพราะสถานการณ์ที่ยัง ไม่น่าไว้ใจตั้งการไว้ป้องกันไว้อย่าละ
พยาบาลราชเวชเปิ้นมาตรวจกันก็เลยหมู่บ้านนี่ก็เลยมาตรวจกันเจ้า
กลัวก็ครับ
ไหนคะ
กลัวโรคนี้ก็ครับ
ก็กลัวเหมือนกันเจ้า เพราะว่ามันระบาดไปทั่วเนาะ
วันนี้ตรวจฟรีก็ครับ
อย่าเราละเลยหลงลืมป้องกันโควิดนั้นจะกลับมาพาอกตรม
ตรวจฟรีค่ะ
เมืองไทยของเราจะต้องระบมด้วยพิษร้ายน้ำมูกน้ำลายสักกี่ครั้งปากบอกว่ากลัวใจบอกว่าแค่สุดท้ายไม่เหลียวแล
นี้เป็นโครงการที่
ขาดตก
สนองนโยบายของรัฐบาล
จะโทษใคร
และก็
จึงร้องเพลงมาเตือนให้ตัวเธอ
ทาง ของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในการ
ป้องกันไว้ก็พอครับจึงฝากไว้
ป้องกันโรคโควิด -19 นะครับ ของพี่น้องตำบลสำราญราษฎร์และตำบลใกล้เคียงนะครับ
ว่า
ก็คือวันนี้เทศบาลสำราญราษฎร์ได้รับอนุเคราะห์นะครับจากโรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่
ใส่แมสต้องใส่แมส มันล้างมือบ่อยครั้ง
นะครับมาร่วม
เว้นระยะยืนนั่งต้องปฏิบัติไว้
พร้อมเจ้าหน้าที่นะครับ มาร่วมตรวจโควิดให้กับพี่น้องประชาชน
เพราะสถานการณ์ที่ยัง
ชาวตำบลสำราญราษฎร์และก็
ไม่น่าไว้ใจ
ประชาชน ที่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ตั้งการไว้ป้องกันไว้อย่าละเลยใส่แมสต้องใส่แมส
เพื่อ ป้องกันโรคติดต่ออันร้ายแรง แล้วก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
มันล้างมือบ่อยครั้ง
ว่า
เว้นระยะยืนนั่งต้องปฏิบัติไว้
เชียงใหม่นะครับมีการป้องกัน ทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะเราไม่ได้นิ่งนอนใจในด้านท้องถิ่นนะครับก็
เพราะสถานการณ์ที่ยัง
สนองนโยบาย
ไม่น่าไว้ใจตั้งการ
ทุกรูปแบบครับ
วันนี้เน้นกลุ่มไหมครับ
ไว้ป้องกันไว้อย่าละเลย
เป้าหมายอะครับ วันนี้ครับ
คือกลุ่มจริงๆแล้วก็คือวันนี้ ตลาดแม่คือนะครับ แล้วก็บ่อนไก่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ใกล้พื้นที่สำราญราษฎร์แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพ ของผู้สูงอายุในชุมชนด้วยครับ
ใส่แมสต้องใส่แมสมันล้างมือบ่อยครั้ เว้นระยะยืนนั่งต้องปฏิบัติไว้ เพราะสถานการณ์ที่ยัง
ครับวันนี้มีการสอนด้วยไหมครับท่าน
ไม่น่าไว้ใจ
มีครับสอนพี่น้องประชาชน
ตั้งการไว้ป้องกันไว้อย่าละเลยเพราะสถานการณ์ที่ยัง
ในตำบล สำราญราษฎร์ และก็ตำบลใกล้เคียงทุกท่านครับโดยมีวิทยากร นอกจากสอนแล้วก็ทำแจกครับ
ไม่น่าไว้ใจตั้งการไว้ป้องกันไว้อย่าละเลย
แจกทุกคนที่มาร่วมงานครับ
น้ำสะอาด1 ส่วน 4 ต่อ 1นะ 4 ต่อ